สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้เราก็มาเจอกับแฟนคลับนะครับ ที่ใช้ ngv tfc มาแล้ว ปีกว่าๆนะครับ กับสำหรับในช่วงหลังๆนั้นนะครับ เเราก็มักจะพบกับลูกค้าที่ไม่ค่อยมาอัปเกรดกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าหลังจากเราทำตั้งแต่ ที เอฟ ซี ห้า เป็นต้นมานะครับ ก็ถือได้ว่ามีความสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะครับ ก็ถือว่าใช้กันจนลืมกันไปเลยนะครับ ครับ สำหรับ แฟนคลับตัวจริงนั้นนะครับ ก็จะแตกต่างนะครับเปรียบเสมือนกับแฟนคลับที่ใช้ iPhone นะครับ ถึงแม้ว่า จะมี iPhone สี่ จนมาถึง สี่ เอส ก็เปลี่ยน สี่ เอส นะครับ จนมาถึง iPhone ห้า ก็เปลี่ยนจาก สี่ เอส มาเป็น iPhone ห้า นะครับ และก็คนที่เป็นแฟนคลับ iPhone นะครับ ก็ ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น iPhone ห้า เอส กันแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่า สำหรับการใช้ที่ลงลึกกันจริงๆนะครับ ผมถือว่าการพัฒนานั้นนะครับ ต้องตอบโจทย์ได้นะครับว่าดีจริงนะครับ เพราะว่า ในเรื่องราวของ iPhone นั้น ผมเองก็เป็นสาวก iPhone เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ถือได้ว่าเปลี่ยนทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างใช้งานหนักนะครับ และก็ใช้ในทุกๆด้านนะครับ ทั้งอัปโหลดดาวน์โหลดนะครับ ก็ถือได้ว่า ใช้ เรียกว่า จะเรียกได้ว่าโคตรโหดก็ได้นะครับ เรียกว่า หนึ่งเครื่องใช้ทุกด้านเต็มประสิทธิภาพนะครับ และการอัปโหลดของเรานี่ เรียกว่าอัปโหลดกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ และก็รวมทั้งการดาวน์โหลดด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเครื่องสเปคสูงนั้น ก็คงหนีไม่พ้นการจับผิดของตัวผม ได้อย่างแน่นอนนะครับ และก็วันนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมมา มาได้พบกับ ท่านผู้ใช้รถที่มีความเชี่ยวชาญ และก็เป็นวิศวะ เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ท่าน ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรือเดินสมุทรนะครับ และก็ รอบรู้ทางด้านยานยนต์นะครับ และก็มีใจรักในการที่จะตกแต่งรถยนต์นะครับ ในการค้นหา รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งผมก็ถือว่าท่านเป็นจอมยุทธท่านหนึ่งที่ จับทางในระบบ ngv tfc ได้ในทุกๆด้านนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงในภาคของผู้ใช้แล้ว ถือว่าท่านผู้นี้มีความแม่นยำสูงพอสมควรนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงครับใช้ ngv tfc ห้า มาปีกว่า
ก็ โอเคครับดีประหยัดครับ
ๆฮะ ก็ในช่วงต้นๆนะรู้สึกว่าเราจำได้ว่ามันมีอุปสรรคเล็กน้อยตอนที่ออกไปนะครับมันมัน
มีปัญหามีปัญหานิดหน่อย
มาเจอปัญหาในเรื่องของความแมท
ครับ
ความแมทของระหว่างรถกับระบบใช่ไหมครับ
ครับ
ครับก็ หลังจาก set up กันจนเข้าใจกันแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หายหน้าหายตากันไปเลยเป็นปีนะครับ
ใช้เป็นปีครับ แสนกว่าโล
<laughs> เป็น แสนกว่าโลแสนเท่าไหร่ครับวิ่งไป
ประมาณแสนแสนสองเลย
ครับ ก็เอ๊ะถึงนั้นคุ้มทุนแล้วดิเนี่ย
คุ้มแล้วครับถึงถึงมาอัพตัวใหม่
<laughs> ครับ ก็ถือได้ว่าในระบบ ngv tfc นั้นนะครับ ในทุกๆรุ่นนะครับหลังจาก ที เอฟ ซี ห้า เป็นต้นมานะครับก็ ในเรื่องของการคืนทุนนั้นนะครับ มาตรฐานนะครับก็สองบาทนะครับสองบาท ถือว่าถ้า ถ้าท่านได้ใช้ หกหมื่น อัพนะครับท่านก็จะได้คืนทุนนะครับก็ถ้าคันใดก็ตามนะครับที่บอกว่าไม่ได้สองบาทนะครับ มาหาเรื่อง ngv Development ได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเรายืนยันนะครับถ้าคันไหนประหยัดได้ไม่เกินครึ่งนะครับ มาหาเรื่อง ngv Development ได้ตลอดเวลาไม่ใช่หาเรื่องนะครับมาเพื่อค้นหาปัญหานะครับเพราะว่ารถที่ ใช้กันไปแล้วนานๆนะครับก็อาจจะมีข้อบกพร่องบางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะไม่พ้นสายตาของ ngv Development นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วที่ทางเรากังวลนั้นก็คือการตรวจสอบนะครับอาจจะไม่ได้มีความแม่นยำ หรือว่าการเปรียบเทียบการสร้างค่า reference นั้นนะครับอาจจะไม่ได้มีความแม่นยำพอนะครับเช่นในปัจจุบันนี้นะครับ หลายๆท่าน ไม่ค่อยเชื่อผมนะครับว่าการเติมน้ำมันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับซึ่ง เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองนะครับผมก็ได้เจอลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับด้านพลังงานนะครับ ก็เป็นผู้บริหารนะครับก็นำ Ranger ที ซิก มาติดกับเรานะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ท่านติดไปนะครับท่านก็ ลอง test ที่ร้อยกิโลนะครับปรากฏว่าท่านบอกว่าเติมน้ำมันเนี่ย ไปร้อยกิโลเติมไปสามร้อยห้าสิบบาท นั่นหมายความว่าน้ำมันกินสามบาทห้าสิบต่อกิโลนะครับ และก็ รับประทาน ngv ไปอีกหนึ่งบาทยี่สิบตังค์นะครับรวมแล้วก็ตก เกือบสี่บาทนะครับ ผมก็เลยย้อนถามท่านว่า เออแล้วท่านจะไม่เอาระเบิดมาปาใส่ร้านผมหรอครับเนี่ยติดไปแล้วกินมากกว่าเดิม เออ แล้วผมก็ย้อนถามท่านว่าเอาแล้วแล้วก่อนที่เติมท่านได้สังเกตเกวัดน้ำมันหรือไม่ครับเขาบอกก็สังเกตครับรู้สึกยุบนิดหน่อย เออแล้ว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 ก่อนหน้าที่ติด ngv ยุบเยอะไหมครับเขาบอกยุบเยอะครับ เอาแล้วพี่มองไงครับ เขาบอกเออผมก็สงสัยข้อนี้อยู่ อ่าโอเคถ้าพี่พอสงสัยผมคุยต่อแล้วพี่จะเริ่มมีความศรัทธาแต่ถ้าเกิดพี่ไม่สงสัยข้อนี้เลยผมคุยแล้วพี่จะหาผมโกหกนะครับผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับให้คุณไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปั๊มใดก็ได้ครับทุกทุกแบรนด์เลยครับ บอกว่าน้องห้าร้อยแล้วก็เปลี่ยนใจห้าครั้ง ห้าร้อยห้าครั้งไม่เต็มไม่เต็มถังนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับ บอกน้องเต็มถัง หนึ่งพันแปดร้อย เต็มถังเลยนะครับ อันนี้ผมผมยกตัวอย่างนะครับว่าอาจจะเป็นวีโก้ได้แปดสิบลิตรหรือ ดีแม็ก ได้หกสิบลิตรซึ่งเราอาจจะคาถังอยู่ห้าลิตรหรือสิบลิตรก็ตามนะครับเรายึดถึงว่าปริมาณเท่ากันนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เต็มถังนะครับ สองพันห้าร้อย ไม่เต็มถังเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าพูด กันแบบไม่สุภาพนะครับก็โกงครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านผู้ใช้รถทุกท่านนะครับตั้งข้อสังเกตนะครับว่าสังเกตดูเถอะครับคนใช้รถน้อยมักจะเติมครั้งละห้าร้อยแล้วก็บ่นว่ารถตัวเองกินน้ำมัน ในทางกลับกันเนี่ยท่านเติมเต็มถังเนี่ย ทำไมท่านขับได้หลายวันยกตัวอย่างนะครับว่า เราเติม เต็มถัง สองพัน วิ่งได้ห้าวัน ในขณะเดียวกันเราเติมห้าร้อย วันละห้าร้อยนะครับ วันละห้าร้อยบางทีไม่พอวัน นั่นหมายความว่าท่านวิ่งไม่เกินสี่วัน ท่านโดนโกงไปละห้าร้อยบาทนะครับท่านลองตั้งข้อสังเกตนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรค ใหญ่หลวงสำหรับ เอ็น จี วี Development นะครับเพราะว่า เอ่อ เอ็น จี วี Development ตกเป็นเหยื่อในการถูกฟ้องร้องมาแล้ว หลายครั้งด้วยกันนะครับเพราะว่า ผู้ใช้รถหลังจากติด เอ็น จี วี ก็มักจะตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบโดยการเติมทีละกระปิบกระปอยนะครับแล้วก็ เกิดความเครียดขึ้นตลอดเวลานะครับเกิดความเครียดก็ทำยังไงครับก็มาหา เอ็น จี วี Development บางครั้งก็เจอผมบ้างไม่เจอผมบ้างนะครับ บางทีมาเจอลูกน้องลูกน้องก็เทสให้ก็ประหยัดนะครับใส่ขวดตรวจสอบความประหยัดกันนะครับก็ประหยัดได้แล้วกลับไปก็ไม่ได้อีกนะครับก็เหมือนกับว่าทาง เอ็น จี วี Development เล่นละครให้ดูนะครับ จึง จึงกลายเป็นว่า ความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้นโดยที่ทั้งลูกค้าและ เอ็น จี วี Development ไม่ตั้งใจนะครับที่มาก็คือเกิดการเติมน้ำมันแล้วเกิดการผิดพลาดนะครับก็คือ ถูกโกงนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ลูกค้ารายนี้ก็เกิดการเปรียบเทียบกันว่าอ่าแล้วแล้วคุณวิ่งไปร้อยกิโลถ้าเป็นน้ำมันเปล่าๆเขาบอกยุบยุบไปครึ่งขีด แล้วหลังจากเปิดแก๊สเขาบอกไม่ยุบเลยแต่เติมได้สามร้อยกว่า ก็ลองไปคิดต่อเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น เอ็น จี วี Development จึงกำหนดว่าถ้าท่านจะตรวจสอบนะครับท่านไม่ควรจะใช้การเติมที่ปั๊มนะครับ ทุกท่านนะครับถ้าท่านจะตรวจสอบก็ควรจะใช้เป็นการใส่ขวดโค้กก็ได้นะครับหรือขวดน้ำเปล่าก็ได้นะครับ รินให้เต็ม เต็มถังก่อนก่อนการก่อน ก่อนออกนะครับเช่นว่าสมมุติว่าเราไปเติมที่ปั๊มนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปเจอฟองอากาศนะครับฟองอากาศ เอ่อซึ่งซึ่งหลายๆท่านก็เข้าใจว่าไปเขย่ารถนะครับเขย่ารถเราทำให้เติมได้อีกจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เรากรอกน้ำมันลงสู่ถังนั้นนะครับฟองอากาศ ตั้งแต่ที่เราเห็นด้วยสายตาจนถึง ไมโครนาโนนะครับฟองอากาศนะครับ ซึ่งมันเล็กมากนะครับก็ค่อยคลายตัวออกมาแล้วจึงทำให้เติมได้นะครับซึ่งหลายๆท่านก็เข้าใจผิดเข้าใจว่าไปเขย่ารถแล้วทำให้เติมได้อีกจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็นฟองอากาศนะครับฉะนั้นแล้วก่อนออกเทสนะครับก็ควรจะกรอกให้เต็มถังนะครับกรอกเบาๆนะครับอย่าให้เกิดฟองนะครับ จนกว่าเต็มถังแล้วท่านจึงเริ่มต้นการทดสอบนะครับและก็ทดสอบไปได้ระยะ เช่นเราอยากทดสอบร้อยกิโลเราก็ กรอกลงไปนะครับการทดสอบนั้นนะครับก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับให้ยึดตามแนวที่เราได้มาพิสูจน์ที่ ngv Development นะครับก็คือ ทดสอบในเงื่อนไขทางตรงนะครับว่าได้ดังที่เราโฆษณา ไว้ไหมเป็นมาตรฐานเดิมไหมนะครับแล้วก็ ลองในช่วงจราจรติดขัดเปรียบเทียบกันนะครับเพื่อที่จะยึดแนวนะครับซึ่ง ngv Development ก็ ก็การันตีอยู่แล้วนะครับว่า ในเงื่อนไขใดก็ตามนะครับนับที่ตังแล้วท่านต้องประหยัดได้เกินครึ่งนะครับถ้าประหยัดไม่ได้เกินครึ่งนะครับมาหาเรื่อง ngv Development ได้เลยนะครับนะครับ ก็ถือได้ว่า ขอเป็นขอถือเป็นโอกาสนี้นะครับเป็นการชี้แนะนะครับเพราะว่า ลูกค้าหลายๆท่านก็ไปตรวจสอบแล้วก็ เก็บความกดดันไว้กับตัวเองนะครับโดยที่ตัวผมเองในระยะหลังก็ลืมๆไปเหมือนกันในการมองเห็นปัญหาตรงนี้นะครับซึ่ง ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับหลายท่านก็ หลังจากติดตั้ง ngv ไว้แล้วก็ ก็พยายามพิทักษ์ผลประโยชน์ตัวเองนะครับก็จะตรวจสอบนะครับ หลายๆท่านไม่ได้ตรวจสอบก็จริงๆดูจากเกณฑ์น้ำมันก็รู้แล้วนะครับ ว่า ถ้าไม่มีแก๊สยุบลงอย่างไรมีแก๊สแล้วยุบลงอย่างไรนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้คุยกับลูกค้าท่านนี้นะครับว่ามีวันหนึ่งนะครับเขาไม่ได้เปิดก๊าซนะครับ เอ่อ ขออนุญาตถามนะครับว่า อารมณ์เป็นเช่นไรครับ
น้ำมันลงเร็วมากครับ
ครับ
แล้วก็
วันวันนั้นทำไมถึงไม่เปิดแก๊สครับหรืออยากลองเฉยๆตอนนั้นเปลี่ยนหัวฉีดมายังครับ
อยากลองเฉยๆครับ เปลี่ยนมาแล้วครับ
เปลี่ยนมาแล้วก็ก็รู้ได้เลยว่าหัวฉีดรูใหญ่เห็นว่าเปลี่ยนเป็นเบอร์เบอร์เบอร์แปดรู size size big เลยใช่ไหมครับนะฮะ
ไซส์ใหญ่ size big เลย
size big เลยก็ ดูเดือดกี่กิโลครับกินไปครึ่งถัง
ดูเด็ด น่าจะประมาณสองสองร้อยโล กินไปประมาณขีดครึ่ง
ขีดครึ่งนะครับก็เกือบเกือบครึ่งถังนะครับ
ครึ่งถัง
สำหรับวีโก้รุ่นนี้นะครับ ถ้าหลายๆท่านได้ใช้ก็จะรู้ว่า น้ำมันจะอยู่ด้านบนเยอะกว่าด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านบนจะยุบช้ากว่านะครับสังเกตดูว่าถ้าเราอยู่เต็มเต็มเปี่ยมเลยนะครับกว่ากว่าจะยุบมาได้ขีดหนึ่งเนี่ยวิ่งไปเป็นร้อยร้อยกิโลนะครับ ส่วนด้านล่างนั้นจะยุบไวนะครับเพราะว่าถือด้านล่างเป็นด้านที่เรียวนะครับเพราะว่าการบรรจุนั้นจะ เน้นในส่วนบนหรือจะเกี่ยวกับลูกลอยหรือยังไงผมไม่แน่ใจนักนะครับแต่ว่าจากที่ใช้งานมานะครับ ช่วงแรกจะยุบช้าช่วงหลังจะยุบไวนะครับ ก็ถือได้ว่า ถ้าการเปรียบเทียบเนี่ย ถ้าเราไม่คิดมากไม่ต้องเติมก็ได้ครับ คุณลอง เอ่อเปิดแก๊สแล้วปิดแก๊สนะครับลองดูว่าน้ำมันจากเกคุณยุบมากน้อยขนาดไหนคุณก็พอจะจับทางได้แล้วนะครับการตรวจสอบนั้นนะครับก็อยากจะให้ ตรวจสอบโดยการเติมน้ำมันเต็มถังนะครับแล้วก็หมดถังนะครับแล้วก็เราก็เอา ค่าใช้จ่ายของน้ำมันนั้นนะครับบวกแล้วเป็นเท่าใดนะครับแล้วก็ แก๊สนั้น เท่าไหร่ก็จดไปแล้วบวกลบคูณหารนะครับทุกคันต้องประหยัดได้ครึ่งนะครับสำหรับ ที เอฟ ซี สี่ ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเราชัดเจนนะครับในเรื่องราวของ การ ให้บริการทางด้าน เอ็น จี วี สำหรับรถดีเซลนะครับไม่ว่าท่านจะใช้ไปแล้วนานเท่าใดก็ตามนะครับ เอ็น จี วี Development ก็ยังยืนยันคงเส้นคงวานะครับยกเว้นแต่เพียงว่า ท่านใช้หัวฉีด หัวฉีดนั้นจนเกิดการสึกกร่อนหรือหม้อต้มนั้นใช้จนหมดสภาพนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่า ท่านต้องเสียเงินเปลี่ยนให้เข้าสู่สภาพเดิมแล้วก็จะกลับไปประหยัดเหมือนเดิมนะครับเช่นการเปลี่ยนลูกสูบ แหวนเนี่ยก็จะไม่มีบริษัทไหนรับประกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าท่านใช้จนสึกก็ต้องเปลี่ยนเองนะครับหัวเทียนใช้จนสึกก็ต้องเปลี่ยนเองลูกปืนล้อใช้จนสึกก็ต้องเปลี่ยนเองรวมทั้งแผ่นคาร์ดนะครับซึ่ง มีบริ